นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้สกายจะมาสอนเขียนหนังสือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนอเขียนหนังสืออ๋อเดี๋ยวไกด์สอนพ่อเอาพ่อไกด์จับมือพ่อเอาทำยังไงนะ
ทำอย่างนี้นี่ วงกลม
วงกลมแล้ว
กลมกลมอีกแค่หนึ่ง
วงกลม
วงกลมให้ใหญ่ๆเลย
วงกลมใหญ่ๆเลย
จบเลย
เดี๋ยวไกด์เขียนให้พ่อดูสิ โอ้ยวงกลมใหญ่เกินไปเปล่า
วงกลมไม่ใหญ่มันเนี่ย มัน
อื
ฮาโลวีน
ม โอ้ยฮาโลวีนเป็นผีดิบเหรอ
จะได้เก่งไหม
เก่งค่ะ
โอเคจะคุณพ่อกลายเป็นผีนะ
อ่า
พ่อว่าผีเลย
อ๋อ ตาโบ หูตาโบจมูกหู
แก้
ห
มู ไปแก เอาเป็นนักคนเหรอ
อ่า
ไปว่า
อ่า อ๋อ
สวยไหมนี่ทุกคนน่ะ
สวยค่ะ
ตกใจเอาขาน
ค่ะ
คือผีนี่จะมากินผลไม้นะ
ค่ะ
กินผีตัวน้อย